ความตายก็ตถตาความอยู่ก็ตถตา แล้วจะไปยินดียินร้ายอะไรกับความอยู่หรือความตายใครมีอะไรถาม
มีปัญหานี้อาจจะเป็นแนว ปัญหาในทางปฏิบัตินะครับคือว่า ความอร่อยที่เกิดจาก ทางตาทางหูทาง จมูก หรือยิ่งทางกายนี่นะเราสามารถที่จะหลีกมันได้หรือจะหลบ ไม่เกี่ยวข้องกับมันได้ แต่นี่มีอยู่อย่างหนึ่งคือ ความอร่อยทางลิ้นนะที่เราจะต้อง เจอทุกวันเกี่ยวกับเรื่องอาหาร อันนี้อาจจะเป็น เรื่องของผมโดยเฉพาะก็ได้นะคือว่า อาหารถึงเราจะมีอุบายในการที่จะ คิดแล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเป็นธาตุเป็น อาหารเป็นธาตุตามธรรมชาติอะไรนี้นะแต่ว่ามันก็กระทบลิ้นอยู่แล้วก็ยังอร่อยอยู่ไม่ทราบจะแก้ยังไงครับขอเรียนถามท่านอาจารย์ในทางปฏิบัติครับจะทำยังไง
ในทางปฏิบัติ เกี่ยวกับสิ่งที่ถือกันว่า หรือรู้สึกว่าอร่อยนั่นก็คืออย่างนั้นนะคืออย่างที่ว่า รู้อันนี้มันอร่อย รู้ได้รู้สึกได้ว่านี่มันอร่อย ฉันกินอาหารว่านี่มันอร่อย ก็รู้สึกได้ว่านี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าอร่อย แล้วเราก็เคยเป็นเด็กเป็นคนกันมารู้ว่านี่ที่เรียกกันว่าอร่อย แล้วขอมันจุดหยุดอยู่แค่นั้น อย่ามาครอบงำใจเรา รู้สึกว่าอร่อยได้นะไม่เป็นไรนะ แต่อย่าให้มันครอบงำใจเรา รู้สึกว่าไม่อร่อยก็ได้นะ ถ้ามันไม่รู้สึกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วมันบ้าแล้วแหละ คนนั้นมันไม่ปกติแล้วแหละ มันรู้สึกว่าอร่อยก็ได้ รู้สึกว่าไม่อร่อยก็ได้ตามเรื่องของมัน ที่ประสาทมันยังปกติอยู่แต่มันอย่ามาครอบงำ จิตใจของเราให้หลงรักที่อร่อยและหลงเกลียดที่ไม่อร่อย แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางลิ้นเนี่ย ทางตาทางหูทางก็ได้คืออร่อยทางตาก็คือสวย อร่อยทางหูก็คือไพเราะ อร่อยทางลิ้นอย่างที่ว่าอร่อยทางจมูกก็คือหอม กระทั่งอร่อยทางผิวหนังทางเพศทางกามารมณ์ก็รู้สึกได้ ว่ามันอร่อย ที่ต้องมีสติพอปัญญาพอนั่นก็คืออร่อยก็อร่อย แต่อย่ามา ครอบงำใจฉันก็แล้วกัน แล้วฉันก็มี มีความสามารถหรือมีสิทธิ์ที่จะกินของที่อร่อย ถ้าเขาก็เอาของอร่อยมาให้กินก็ไม่ต้องโยนทิ้งกิน แล้วก็รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นอย่าให้มันครอบงำใจเรา นี่คือวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับอร่อย ถ้ามันเผอิญมันไม่อร่อยเพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่ถูกกับเราแม้ว่ามันถูกกับคนอื่นแต่มันก็ไม่อร่อยกับเรา ถ้ามันจะต้องกินเพราะมันไม่มีอะไรจะกินก็กินได้ แต่อย่าให้ความไม่อร่อยมาครอบงำใจเรา ทำให้เราขัดใจ หรือยินร้าย
ผมขออนุญาตเรียนถามต่อปัญหาอีกนิดนึงนะครับ
เอาสิ
อุบายบางคนเขาใช้วิธี ผสมอาหารไม่ทราบจะเป็นประโยชน์หรือไม่ครับ
โอ้อย่างนี้ก็มีเราเคยเห็นแล้ว ถ้าไอ้สิ่งนี้ อร่อยสำหรับเขา ซึ่งเขาเคยอร่อย พอเขาเห็นข้าวเขาก็รู้สึกอร่อยน้ำลายไหลแล้ว อย่างนี้อาจารย์บางคนก็มีวิธีปฏิบัติของเขาเองคือเอาน้ำใส่ก็ไป <laughs> มันไม่อร่อยเมื่อจึงกินอย่างนี้ก็เคยมี ถ้ามันเป็นผลดีก็ทำได้ ทำให้มันไม่อร่อยเสีย เติมน้ำส้มเติมน้ำปลาเติมอะไรให้มันไม่อร่อยเสียก็ได้เหมือนกันค่ะ มันจะไม่มีเรื่อง ถ้าเขารู้สึกว่ามันจะทำให้เขาอร่อยและลำบากยุ่งยากแต่ จิตใจของเขาก็ทำให้มันไม่อร่อยเสียก็ได้ เติมน้ำเติมไอ้สิ่งที่มันจะให้มันสูญเสียให้ความอร่อย นี่ก็เคยมีคนทำทีนี้ว่ามันถูกหรือไม่ถูก <laughs> ทำอย่างนั้นถูกหรือไม่ถูกก็ดูเอง ถ้ามันมีประโยชน์ก็ถูกแหละ คำว่าถูกหรือไม่ถูกก็ให้ดูที่มันมีประโยชน์ หรือไม่มีประโยชน์ ท่านอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันหรือว่าอย่าไปเป็นปัญหา ที่ยุ่งยากกับจิตใจ เราจะกินของอร่อยก็ได้กินของไม่อร่อยก็ได้ เพราะแต่อย่าให้มันครอบงำจิตใจของเราอย่ายินดียินร้าย นี่เป็นหลักปฏิบัติ พอเคี้ยวเข้าไปอร่อยก็อร่อยก็อร่อยแต่อย่า มาทำให้ฉันหลงรักหลงพอใจ เราหลีกไม่พ้นจะอยู่ในโลกนี้จะไป ที่จะไม่กระทบกับสิ่งที่อร่อยหรือไม่อร่อย มันจะต้องกระทบทั้งสองอย่าง แล้วก็มีสติปัญญามีกำลังจิตมีสมาธิอะไรพอที่จะไม่ให้มันครอบงำใจของเรา อย่าให้ไปหลงรักที่อร่อยอย่าให้ไปหลงเกลียดที่ไม่อร่อย กินสักว่าอร่อยก็ตามไม่อร่อยก็ตามมันเป็นอาหาร ที่จะให้ร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ แล้วก็กินเท่าที่ควรกิน ให้ร่างกายตั้งอยู่ได้ ซึ่งมักจะเปรียบว่ากินเหมือนกินเนื้อบุตรกลางทะเลทราย เพื่อรอดชีวิตได้เท่านั้นแหละ ไม่อร่อยก็กินเท่านั้นไม่อร่อยก็กินเท่านั้น กินเหมือน พ่อแม่จำเป็นต้องกิน เนื้อบุตรกลางทะเลทรายเพื่อรอดชีวิต หรือว่ากินเหมือนกับว่าไอ้น้ำมันหล่อลื่นหยอดเพลาเกวียนเพลารถน่ะ เขาหยอดแต่พอให้มันลื่นแต่นั้น เขาไม่ได้หยอดมากให้มันไหลนอง นี่เรียกว่าเหมือนน้ำมันหยอดเพลาเกวียนก็ได้ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็สุดท้ายจะกินเสมือนว่าหยอด น้ำมันเพลาเกวียนให้มันเป็นไปได้ ให้อัตภาพมันเป็นไปได้ นี่คือวิธีที่จะเอาชนะ ความอร่อยและความไม่อร่อย ช่วยกันทำให้รู้เรื่องนี้กันเสีย ให้ดีๆโดยเฉพาะลูกเด็กๆผู้ที่เป็นบิดามารดา ทำให้เด็ก เริ่มรู้เรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ อย่าเป็นทาส ของความอร่อยหรือไม่อร่อย ของอะไรอร่อยเด็กคนหนึ่งมันก็เอาซ่อนจะไปกินคนเดียว แล้วที่ผมเคยเห็นมานะ ไอ้คนนั้นมันก็เหลือเกินนะ ไอ้อันนั้นมันอร่อยแกงนั้นมันอร่อย มันบ้วนน้ำลายใส่สิ แล้วเพื่อนก็กินไม่ได้มันกินได้คนเดียวเนี่ยเพราะความเห็นแก่ความอร่อยมัน ทำได้ทั้งอย่างนั้น แล้วเพื่อนมันก็ลุกขึ้นเตะสมน้ำหน้า อย่าให้ความอร่อยหรือความไม่อร่อย ครอบงำจิตใจมากขนาดนั้น เด็กเล็กๆของเราสองคนนะเมื่อวันซืนนี่คนหนึ่งถูกตี เพราะมันพาไอ้อะไรไม่รู้แกงอะไรรู้มันหนีแต่มันให้ไม่ให้พี่กิน แล้วถูกตี นี่ก็เพราะความอร่อยเหมือนกัน ความอร่อยทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ควรกระทำขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ไปดูความอร่อย ถ้าไม่เกิดอันธพาล เต็มบ้านเต็มเมือง ความหลงในความอร่อย ให้เกิดอันธพาลเต็มบ้านเต็มเมืองโดยเฉพาะ ในเมืองหลวง ช่วง กี่โมง
ครับ ไป
จะ3 ทุ่ม